สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดังนี้ครับพิรุธจ้องให้ลุงพลเป็นแพะ หลายกรณีที่โถมใส่ลุงจนกลายเป็นคนอุ้มน้องชมพู่พิรุธคือ หนึ่ง ตอนแรก แม่น้องพูดไม่ใช่ลุงทำเพราะใกล้เวลาเกิดเรื่องนั้น อยู่ในไร่ด้วยกัน พอถูกตำรวจสอบออกมา แม่บอกจะไม่เป็นพยานให้กับลุง ต่อมาก็พูดว่าลุงทำ ทำไมเปลี่ยนใจ สอง เมื่อแม่น้องชี้ลุงทำตำรวจจึงพุ่งเป้าไปที่ลุงมากกว่าใครๆ สาม นายอัจฉริยะ ผูกโยงเรื่องสร้างพญานาคเอาบุคคลต่างๆผูกโยงเป็นพวงเหล็กไหล จนสำนวนอ่อน นายเดชาพูดว่า มีทนายดังษิทราช่วยตำรวจจึงต้องหาหลักฐานเพิ่มแสดงว่าเดิมหลักฐานอ่อนก็เอาผิดลุงได้ฮิ สี่ คนทำผิดมีหลักฐานมัดตัวแน่น จึงนำมาเข้าเครื่องจับเท็จเช่นคดีหมอ แต่คดีนี้ท่านสุวัฒน์พลาดเอาคนเกินสิบคนจับเท็จ หารออกมาเท่ากับคนหนึ่งผิด ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จะเอาผลจับเท็จมาบวกให้ลุงพลอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงผิดวิธี ห้า นายพุทธเสนอข่าวมอบพิรุธไปที่ลุงพล ลุงอยู่ในบ้านนั่งนอนกินข้าวเข้าส้วมก็หาว่า เป็นช่วงเวลาที่ หายไปฮิ ขำๆนะ วันนี้น่ะขอให้สบายใจท่านสุวัฒน์รวมทั้งผู้พิพากษาเข้าใจที่ผมเขียนอ่านง่ายๆคนอ่านกันทั่วไปรู้ทันท่านคงไม่ออกหมายจับลุงสวัสดีครับ วีระหลงสมบุญซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ยิ่งอ่านยิ่งเจ็บใจแทนลุงพลกับป้าแตน เมื่อใด ไอ้พวกชอบหอบหอนจะหยุดสักที คนถัดมานะครับบอกว่า ใครอยู่ใกล้บ้านน้องช่วยชี้แจงหน่อยนักข่าวก็ได้ช่วยหาความจริงให้รอบด้าน ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม หรือขุดดูซิว่าก่อนหน้านั้นที่ผ่านมาใครชอบมาเล่นกับน้องแบบสนิทบ้าง นอกจากลุงและน้องชอบร้องตามใครบ้างน่ะนอกจากลุงถัดมานะครับบอกว่า วันแรกที่เกิดเหตุ ก่อนเกิดเหตุก่อนรู้เรื่อง แม่น้อง ยาย ลุง ป้า ยายถอน ตามอก จับ จี พี เอส อยู่บนเขา แม่น้องชมพู่เป็นคนให้การ อย่าทิ้งประเด็นนี้ครับ ถ้าลุงรู้เห็นในการหายตัวและเสียชีวิตของน้อง ทุกคนที่อยู่บนเขาเข้าข่ายผู้ต้องสงสัยทั้งหมด ใช่ไหมครับ ถ้าคนใดคนหนึ่งหรือหลายคนบอกไม่รู้ไม่เห็น ลุงก็ไม่รู้ไม่เห็นด้วยเช่นกัน ความคืบหน้าล่าสุด คุณวีระ หลงสมบุญ ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลไว้ใน เฟซบุ๊ก ดังนี้ ตอบบ้านๆ ผมไม่ใช่ศิษย์สายตรง ขอชื่นชมคำตอบลุงพล ในเวลา สี่ วินาที ผมไม่ใช่ศิษย์สายตรง ประโยคนี้มี หก คำ แต่ครอบคลุมใจความทุกจุดไว้ในนี้ ตอนเกิดเรื่องพญานาค พระและคนอื่นๆหนีปฏิเสธว่าไม่ได้ร่วมสร้าง พระท่านยังเตือนลุงพลให้ระวังคำพูดที่ทำให้พระเดือดร้อน การตอบคราวนี้ลุงจึงต้อง เลี่ยงไม่กล้าพูดตรง กลัวพระเดือดร้อน เดี๋ยวพระอาจหาว่าแอบอ้างเป็นศิษย์ ลูกศิษย์จะแบ่งเป็น หนึ่ง ศิษย์สายตรง เป็นศิษย์นานหลายปี คือเคยเป็นเด็กวัด รับใช้พระมานาน เคยบวชวัดนั้น ยังเป็นพระอยู่ มาทำบุญที่วัดเป็นประจำ ใส่บาตรพระรูปนั้นทุกวันเป็นต้น สอง ศิษย์ธรรมดาคือรู้จักไม่นาน รับช่วยเหลือกัน มากราบพระนานๆครั้ง เช่นลุงพลเป็นต้น การตีความหมายผิดของนายพุทธแห่งอมรินทร์ทีวี ทำให้หลวงพ่อพลอยเชื่อว่า ลุงพลนั้นพูดไม่ดีตามคำวิจารณ์ ทั้งที่คำตอบของลุงฉลาดพูดดีมาก คือเป็นศิษย์แต่ไม่ใช่ ก้นกุฏิหรือสายตรงนั่นแหละ พระพลควรยิ้มรับ ไม่ใช่โกรธตามคำพูดของนายพุทธ คนทั่วไปฟังลุงพลพูด ต่างก็เข้าใจความหมาย ไม่ใช่ลุงเปลี่ยนไป หรือลืมตัว คนเคยเป็นนักดนตรี นักร้องเสียงดีเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน แต่งตัวดี แต่มาหมกตัว มีครอบครัว ชายป่ากันดาร ปัจจุบันคนยังมาชวนเป็นดารานักร้อง ได้เงินมาก ลุงยังไม่ค่อยสนใจ คนแบบนี้หรือลืมตัว สวัสดีครับ วีระ หลงสมบุญ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนที่เป็นแฟนคลับของลุงพลนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก คนแรกบอกว่าชอบกลอนบทนี้มากเยี่ยมค่ะ ติดตามข้อความดีๆต่อไปค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะก็เข้าใจที่ลุงพูดนะแต่ทำไมพระพลท่านแต่งกลอนออกมาแบบนี้ ข่าวช่องอำมหิตก็ยังเล่นข่าวใส่ร้ายลุงไม่เลิกอยู่ดี แม้ว่าปู่มุนีจะด่าทุกวันช่องนี้ก็ยังลงข่าวให้ร้าย และคำพูดที่เจ๊ปอ คนนี้น่ะถ้าพูดว่าลุงจริงนะ มันก็เป็นคนที่แย่กล่าวหาว่าลุงเนรคุณแต่ตัวเองนั่นแหละที่เนรคุณลุง มาขายของ อยู่บ้านลุงตั้งนานตอนหลังน่ะเป็นยูทูบเบอร์ทำตัวก็ไม่ดี ไปสร้างวีรกรรมที่เถียงนาตอนดึกๆลุงยังออกมาพูดแก้ต่างให้ ลุงไม่เคยพูดอะไร นางเลยนะก่อนจะออกไปจากกลุ่ม ลุงพลน่ะนางทะเลาะมีเรื่องกับน้องหนูนายูทูบเบอร์อัดเสียงด่ากันออกคลิปนางมีเรื่องกับหนูนานะไม่ใช่ลุงเลยแต่ทำไมนางจึงพูดว่าลุงแบบนี้ น่าสงสัยทำเพื่ออะไรมีคนทำให้แน่ๆน่ะขบวนการล้มลุงนี่มันทำกันไม่เลิกจริงๆ มันมีจริงเหมือนทนายนิทัศน์ท่านแฉ ดวงลุงที่ทำคุณกับคนไม่ขึ้นจริงๆนะ ท่านวีระอ่านด้วยนะคะเรื่องนี้นะคะ ถัดมานะครับบอกว่า เป็นพระหูเบาโดนเป่าหูก็มีโทสะจริต โมโหด้วยต้องโทษช่องจุดๆๆยุแยงจนพระศีลแตก ถัดมานะครับบอกว่า เยี่ยมพูดได้เคลียร์ชัดเจนมากพระท่านน่ะหลงกลคนให้แตกแยกกันความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มขึ้นโรงพักแจ้งความอัจฉริยะโกหกคำโตผิดพรบคอมทนายเดชาโดนด้วยความคืบหน้าล่าสุดทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้เดินทางมายังสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครพร้อมเอกสารหลักฐานเพื่อแจ้งความกับพันตำรวจโทประวิตรอาสานอกพนักงานสอบสวนสภ.กระทุ่มแบน เพื่อดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ในฐานความผิดพรบคอมพิวเตอร์ โดยทนายตั้มเปิดเผยว่า โพสต์ข้อความดังกล่าวแต่งเรื่องหลอกลวงประชาชนว่าชนะคดีตนนั้นซึ่งเป็นการโกหก ทำให้คนเข้าใจผิดว่าตนมีความผิด จริงและถูกศาลสั่งจำคุกเป็นการโกหกสังคมที่หน้าด้านเรื่องนี้ยอมไม่ได้จริงๆตนยืนยันว่าตนชนะคดี ตนกับอัจฉริยะมีเรื่องการฟ้องร้องกันอยู่หลายคดี บอกให้ก็ได้ว่าคือตนฟ้องอัจฉริยะไป ยี่สิบ คดี ส่วนนายอัจฉริยะได้ฟ้องมาทั้งหมด เจ็ด คดี ศาลยกฟ้องไป ห้า คดี รวมถึงคดีในวันนี้ด้วย ส่วนหนึ่งคดีแอบไปถอนฟ้อง และหนึ่งคดีที่ศาลสมุทรสาครทิ้งฟ้อง ส่วนทนายเดชาเป็นถึงทนายความมาโพสต์เหมือนคนไม่รู้เรื่องของกฎหมาย อยู่ๆก็มาโพสต์ว่า ผมถูกศาลพิพากษาจำคุก สาม เดือน แชร์โพสต์ มานั่งไลฟ์สด ไม่มีการตรวจสอบเหมือนจงใจกลั่นแกล้ง ซึ่งตนจะดำเนินคดีทั้งสองคน เรื่องละเมิดอำนาจศาลด้วย ฝากบอกทนายเดชาด้วยว่า ตนจะไปร้องสภาทนายความด้วย ส่วนจะทำอะไรตอนนี้ทนายเดชาอายุก็มากแล้ว จะโพสต์อะไรให้น่าเชื่อถือหน่อย เป็นถึงครูบาอาจารย์ โกหกตลอด ว่าผมมาตลอด ทำตัวแบบนี้หรือคุณเป็นทนายนะ ไม่พอใจอะไร ไม่ได้ดั่งใจอะไร พอโมโหหน่อย ก็มาท้าผมต่อย อย่ามาท้า ตีท้าต่อยเลย เราน่ะเป็นทนายความนะ ไม่พอใจอะไรก็ขอให้อยู่ในเกม ซึ่งก่อนหน้านี้ทนายตั้มมีข่าวว่าจ่อฟ้องทนายเดชาและอัจฉริยะปล่อยข่าวโคมลอยคดีหมิ่นประมาท ทนายตั้มเดือดจัด โดนทนายเดชาและอัจฉริยะปล่อยข่าวโคมลอยคดีหมิ่นประมาทที่ปราจีนบุรี ทนายตั้มโดนพิพากษาจำคุกไม่รอลงอาญา ทนายตั้มหรือษิทราเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว กรณีที่โดนสองทนายความดัง อย่างทนายเดชาและอัจฉริยะปล่อยข่าวโคมลอยว่าคดีหมิ่นประมาทที่ปราจีนบุรีนั้น ทนายตั้มโดนพิพากษาจำคุกไม่รอลงอาญา ทนายตั้มจึงไม่รอช้าแคปข้อความทั้งสอง ทนายโพสต์มาเผยแพร่บอกว่าขยันปล่อยข่าว เฟคนิวส์ ทำลายผมเหลือเกินนะครับ เพราะในความเป็นจริงศาลพิพากษายกฟ้อง ยืนตามศาลชั้นต้น นั่นแปลว่าผมไม่มีความผิด ไม่ได้กระทำผิด และเป็นผู้บริสุทธิ์